เพราะความแข็งแรงคือความปลอดภัย จริงๆ Bernd นะครับสามารถทำรถให้เบากว่านี้ได้ แต่เราไม่ทำ สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเรามาดูรีวิวรายละเอียดของ Bloompet Max นะครับเป็น Bloompet ที่ใหญ่ที่สุดของ Bloompet Family ครับ Bloompet Max มีขนาดความกว้างเนี่ยครับอยู่ประมาณ 60 เซนติเมตรแล้วก็มีความยาวอยู่ประมาณ 90 เซนติเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับสำหรับการใช้ในประเทศไทยและในเอเชีย เนื่องจากว่าพื้นที่ท้ายรถของเรานะครับเราได้ทำการ research มาแล้วว่าโดยค่าเฉลี่ยสามารถที่จะใส่ Bloompet Max ได้มีขนาดใหญ่ที่สุดได้เท่านี้ครับ Bloompet Max นะครับเหมาะสำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่มากๆนะครับอย่างเช่นสุนัขที่มีขนาด 60 กิโล 65 กิโลหรือ 85 กิโลขึ้นไปนะครับรถเข็นรุ่นอื่นไม่สามารถใช้งานได้นะครับ Bloompet Max เท่านั้นที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของพื้นที่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความแข็งแรงนะครับเพราะความแข็งแรงคือความปลอดภัยจริงๆ Bernd นะครับสามารถทำรถให้เบากว่านี้ได้ แต่เราไม่ทำนะครับเนื่องจากว่ารถเข็นของเราเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติในเรื่องของความแข็งแรง ในเรื่องของการสเปควัสดุจุดยึดข้อต่อนะครับ ทุกอย่างนะครับเป็นวัสดุคุณภาพดีที่สุด เป็นวัสดุที่ใช้สำหรับอากาศยานนะครับทนการกัดกร่อนทนน้ำแล้วก็แข็งแรงล้อและยางมีความแข็งแรงสูงมาก สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 100 กิโลกรัมเลยนะครับ ความแข็งแรงคือความปลอดภัย เราจึงไม่สามารถที่จะใช้วัสดุคุณภาพต่ำนะครับถ้าเกิดว่ารถใช้ไปแล้วเกิดมีปัญหาขึ้นมา เกิดเสียหลักขึ้นมา นั่นคือชีวิตนะครับที่เรา carry ไป เพราะฉะนั้นความแข็งแรงคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ Bloompet Max เหมาะสำหรับ Golden นะครับเหมาะสำหรับไซบีเรียนขนาด 2 ตัวขึ้นไป 3 ตัวก็ยังเอาอยู่นะครับผมหรือว่าบ้านที่มีไซส์แบบ Alaskan Malamute ตัวใหญ่ๆนะครับ65 กิโลเนี่ย Bloompet Max เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับซามอย 2 ตัวสบายมากนะครับไซบีเรียน 3 ตัวสบายมาก หรือบางบ้านนะครับใช้กับคอกี้หรือว่า French 3 ตัว 4 ตัว และที่แปลกมากคือผมเคยเห็นนะครับบางบ้านใช้กับชิวาว่า 11 ตัวนะครับแล้วบางบ้านก็ใช้กับแมวก็มีนะครับ เวลาที่เข้าห้างนะครับไม่มีปัญหาเลยเพราะว่า Bloompet Max สามารถที่จะมีหลังคาแบบนี้นะครับสองรุ่นนี้เหมือนกันนะครับต่างกันที่สีนะครับเปิดให้ดูนะครับกับปิดให้ดูนะครับและด้านข้างเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะยังมีตาข่าย protection ตัวนี้นะครับสามารถที่จะเปิดลงมาแล้วก็ปิดแบบ cover 100% ได้เลย วิธีการแกะ protecting net นะครับก็เอาออกจากฮุกแบบนี้นะครับด้านข้างจะมีจุดยึดทั้งหมด 3 จุดแบบนี้ แล้วเราก็จะเห็นตัวกระดุมตัวนี้นะครับเอามาติด Bloompet Max สามารถปิดหลังคานะครับปิด protection net ได้แบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรายังต้องการที่จะเห็นน้อง หรือว่าให้น้องเห็นเรานะครับหลังคาตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะเปิดได้นะครับทั้ง2ด้านนะเปิดประทุนได้นะครับซันรูฟนี้เป็นหลังคาและยึดติดด้วยเป็นแม่เหล็กนะนี่ก็ซีทรูขึ้นมา ก็สามารถที่จะเห็นได้รอบทิศทางแบบนี้เลย สามารถเข้าห้างได้ Bloompet Max โครงสร้างทั้งหมดเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดทุกชิ้นเลยจึงไม่มีปัญหาเรื่องสนิมจริง ๆ แล้วเนี่ย มีรถเข็นนะครับสำหรับสุนัขใหญ่เยอะแยะมากมายนะครับในท้องตลาดแต่ว่าของเราเนี่ยสินค้า Bloompet Max ตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงมีความแข็งแรง สิ่งที่ลูกค้าไม่สามารถมองเห็นได้นั่นคือโครงสร้างภายใน แต่เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะเปิดให้ดูเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นชิ้นแรกเลยนะครับคือชิ้นที่มีความสำคัญมากนั่นคือชิ้นส่วนของบันได ตัวบันไดเนี่ยเห็นแบบนี้นะครับแผ่นตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ feature board ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม plate ทั้งแผ่นเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับตัวนี้นะครับออกแบบมานะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งแผ่นเลยนะฮะ ถ้าเราแกะตัวชิ้นส่วนของผ้าออกเราจะเห็นภายในนะครับที่เป็นแผ่นอลูมิเนียมทั้งแผ่นตัวนี้มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็รองรับน้ำหนักได้มหาศาลเลย เป็นวัสดุที่ใช้ทำอากาศยานทนทานต่อการกัดกร่อนนะครับและยังมี safety นะเวลาที่น้องหมาเดินขึ้นมานะครับเท้าก็จะไม่ตกลงไปในร่องพวกนี้ ตัวนี้มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับเป็นโครงสร้างที่ Bloompet ออกแบบมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีความแข็งแรงมากกว่าสินค้าทั่วไปในท้องตลาดไม่เป็นสนิมมีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงมากๆ ตัวนี้คือหลักฐานชั้นดีเลยครับที่ยืนยันว่า Bloompet Max แข็งแรงและใช้งานได้จริงครับ ความพิเศษของ Bloompet Max นะครับคือเรื่องล้อนะครับโดยเฉพาะล้อหลังนะครับล้อหลังของ Bloompet Max เนี่ยเราจะสังเกตว่ามันจะมี trim สีเหลืองนี่คือเอกลักษณ์เฉพาะ Bloompet รุ่น Max เท่านั้นนะครับวิธีการถอดล้อนะครับของ Bloompet Max จะไม่เหมือนกับ Bloompet Family อื่นๆนะครับปกติเนี่ยวิธีการถอดล้อทั่วไปนะครับจะกดตรงกลางเอาก็ดึงออก แต่ตัว Bloompet Max เนี่ยจะใช้วิธีการเลื่อนนะครับเลื่อนออกนะครับแล้วก็ดึงออกแบบนี้นะครับ ลูกค้าหลายคนสงสัยมากเลยว่า ใส่ยังไงถอดยังไงนะครับใช้เห็นตรงที่เป็นสีเหลืองตัวนี้นะครับเลื่อนลงนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป จุดประสงค์นะครับที่ทำแบบนี้เพราะมันปลอดภัยกว่าการกดออกนะครับเนื่องจากการกดออกเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับรถเข็นที่รับโหลดเป็น100กิโลนะครับเพราะฉะนั้นทางผู้ผลิตเนี่ยออกแบบวิธีการถอดล้อพิเศษสำหรับรถเข็นรุ่นนี้โดยเฉพาะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Bloompet Max นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเล็งรถเข็นรุ่นใหญ่นะครับสำหรับสุนัขตัวใหญ่ หรือสำหรับสุนัขหลายตัวนะครับขอบคุณมากครับ